สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่บทที่ 3 เรื่องการหารทศนิยมนะคะ ตอนนี้การหารทศนิยมวันนี้ก็จะเป็น part ที่ 2 นั่นก็คือการหารทศนิยมหรือจำนวนนับด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ คาบก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการหารทศนิยม หรือจำนวนนับด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่ง แต่วันนี้เราจะมาเรียน 2 ตำแหน่งนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือการหารทศนิยมหรือจำนวนนับด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ก็จะมีขั้นตอนในการหาผลหารเหมือนกับ ขั้นตอนการหาร ที่ได้เรียนไปแล้วก็คือ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน 2 ดำเนินการหารตามขั้นตอนการหารเศษส่วน ตัวตั้งอยู่นิ่งๆ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนค่ะ และก็ 3 เขียนผลหารในรูปทศนิยมค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 โจทย์ให้หาผลหารของ 6 หารกับ 0.05 นะคะ ขั้นตอนแรก เราก็ต้องมาเขียนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อน ซึ่ง 6 ตัวนี้เป็นจำนวนเต็ม ก็ เอา 6 มาเขียนรอไว้เลยค่ะ หารด้วย 0.05 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เมื่อเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ตัวเศษก็คือ 5 ตัวส่วนก็คือ 100 ค่ะ 6 นี้เราจะเพิ่มตัวส่วนเป็น 1 ลงไปก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้หลักการเดิมนะคะ ตัวตั้ง อยู่นิ่งๆ เปลี่ยนหารเป็น คูณกลับเศษเป็นส่วน เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสังเกตที่โจทย์นะคะ มีตัวไหนตัดทอนได้ก็ให้ตัดทอนกันก่อนค่ะ ที่ตัดทอนได้ก็จะเป็น 5 กับ 100 ถูกไหมคะ 5 1 5 5 20 หมดแล้วก็นำตัวที่เหลือมาคูณกันค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้ว่า 6 คูณ 20 นะคะ 6 2 12 เพิ่ม 0 ก็กลายเป็น 120 ส่วนมันคูณกันแล้วได้ 1 จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 120 ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่2ต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่2จงหาผลหารของ 57.6 หารด้วย 0.09 เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนค่ะ 57.06 หลังจุดมีเลขตัวเดียว แสดงว่าตัวส่วนของมันต้องเป็นส่วนเป็น10ตัวเศษเมื่อเราลองหยิบจุดออกไปมันก็จะกลายเป็นเศษเกินคือ 576 หารด้วย 0.09 นะคะ วันนี้ตัวหารของเราจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งหมดเลย ก็จะเป็นส่วนเป็น100หมดเลย ตัวตั้งอยู่นิ่งๆค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัดทอนกันนะคะ 10 1 10 10 10 เป็น100 9กับ 576 ตัดกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ลองมาตั้งหารดูก็ได้ค่ะ 9 5 45 9 6 54 ลบกันเหลือเศษ 3 ดึง 6 ลงมา 9 4 36 แสดงว่าตัดทอนแล้วเหลือ 64 นะคะ คราวนี้เหลือ 64 คูณกับ 10 ผลลัพธ์ของเราก็จะกลายเป็น 640 ค่ะ ได้คำตอบแล้วก็ตอบเลยนะคะ อันนี้คือการทด ไปตัวอย่างที่ 3 เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 0.54 หาร 0.04 ตัวตั้งเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็เศษ 54 ส่วน 100 หารด้วยเศษ 4 ส่วน 100 ค่ะ ตัวตั้งอยู่นิ่งๆนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ตัดทอนกันได้ก็ให้ตัดทอนกันก่อนค่ะ 4 1 4 54ใช้แม่ไหนได้ค่ะ ลองใช้แม่2ก่อน 2 2 4 2 2 4 2 7 14 ปรากฏว่ามันตัดทอนได้แค่นี้นะคะ 2 ตัดกับ 27 ไม่ลงตัวก็กลายเป็นเศษ 27 ส่วน 2 ค่ะ แต่โจทย์ให้เราตอบให้เป็นทศนิยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนส่วน 2 นี้ให้เป็นส่วน 10 โดยการนำอะไรมาคูณคะ ทำให้เป็นส่วน 10 แสดงว่าก็ต้องนำ 5 มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ เราก็จะได้ 27 คูณ 5 ตรงนี้ครูขอลบบรรทัดนี้ออก 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3เราก็จะได้มาเป็น 135 ส่วน 10 แสดงว่าคำตอบของเราต้องได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ก็นับมาจากข้างหลัง 1 ตัวค่ะ จุดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เอาจุดมาใส่เลยค่ะ กลายเป็น 13.5 นะคะ เป็นคำตอบ โอเค ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 4 0.572 หารกับ 0.11 นะคะ 0.572 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตัวส่วนก็ต้องเป็น 1,000 นะคะ นี่นะคะ หลายคนยังใส่ตัวส่วนผิดนะคะ วิธีการใส่ส่วนให้มาดูว่าหลังจุดมีเลขกี่ตัว ถ้ามีเลข 3 ตัว แสดงว่าตัวส่วนก็ต้องเป็น 1,000 สังเกตนะคะ 1,000 มันก็มี 0 อยู่ 3 ตัวเช่นเดียวกัน หลังจุดมีเลข 3 ตัว 1,000 มี 0 3 ตัวค่ะ หารกับเศษ 11 ส่วน 100 นะคะ หลังจุดมีเลข 2 ตัว 100 ก็มี 0 2 ตัวค่ะ ตัวตั้งอยู่นิ่งๆนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนค่ะ ตัดทอนกันนะคะ 100 ตัดกับ 1,000 ก็จะเหลือ 10 11 ตัดกับ 572 ลองดูแม่ 11 11 5 55 เหลือเศษ 2 ถูกไหมคะ ก็เป็น 11 2 22 ตรงนี้คำตอบที่ได้มาก็จะกลายเป็นเศษ 52 ส่วน 10 ส่วนเป็น 10 จะได้ทศนิยมมา 1 ตำแหน่งก็คือหลังจุดต้องมีเลขตัวเดียวก็นับมาจากข้างหลัง 1 ตัว จุดจะอยู่ตรงนี้นะคะ คำตอบคือ 5.2 ค่ะ เสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง 4 ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวก็ให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจ 2 ข้อนะคะ วันนี้ 2 ข้อนี้ให้นักเรียนส่งหลังหมดคาบ 10 นาทีนะคะ ถ้าทำถูกรับไปเลย 2 คะแนนค่ะ ส่งในแชทส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีใบงานให้นะคะ ให้ไปฝึกทำฝึกคิดทบทวนความรู้นะคะ มี 2 ตอนด้วยกัน ตอนที่ 1 ให้แสดงวิธีทำจำนวน 10 ข้อ ตอนที่ 2 ให้เขียนคำตอบนะคะ 8 ข้อค่ะ ส่งได้จนถึงวันอาทิตย์ 2 ทุ่มเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ